องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีร่วมกับจังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดและสระบุรีเคเบิลทีวีได้จัดโครงการเทิดทูนสถาบันและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้มีการจัดบันทึกเทปโทรทัศน์ในการกล่าวอาศิรวาทและถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ห้า ธันวาคมโดยมีข้าราชการผู้แทนจากหน่วยงานกระทรวงต่างๆในพื้นที่จังหวัดสระบุรีภาคประชาชนเอกชนชมรมสมาคมสโมสรนักเรียนนักศึกษาได้ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีเมื่อวานนี้และก็จะมีการเริ่มออกอากาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรครั้งนี้จัดขึ้นที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีหลังเดิมด้านข้างศาลากลางซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนงานราชการข้าราชการผู้แทนจากหน่วยงานแต่ละกระทรวงในพื้นที่จังหวัดสระบุรีกลุ่มพลังมวลชนสมาคมชมรมสโมสรนักเรียนนักศึกษามาร่วมบันทึกเทปถวายพระพรครั้งนี้มากกว่า สามสิบ คณะ สำหรับการบันทึกเทปถวายพระพรเป็นกิจกรรมที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีร่วมกับจังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีและบริษัทสระบุรีเคเบิลทีวีได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วนข้าราชการและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งยังเป็นการถวายพระพรชัยมงคลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับคณะที่ร่วมถวายพระพรครั้งนี้อย่างเช่นคณะผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและเจ้าหน้าที่ จากหน่วยงานกระทรวงยุติธรรม ผู้แทนจากหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมคณะกรรมการการเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดสระบุรี คณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากหน่วยงานกระทรวงการคลังและธนารักษ์จากสมาคมผู้สูงอายุในจังหวัดสระบุรีจากหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หน่วยงานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่ร่วมกับหน่วยงานกู้ภัยอาสามูลนิธิต่างๆจากสมาคมผู้ประกอบการการศึกษาเอกชนจากโรงเรียนแก่งคอยโรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้แค โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลเป็นต้น สำหรับการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรของข้าราชการกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดสระบุรีครั้งนี้ จะแพร่ภาพออกอากาศทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีวิหารแดงหนองแซงบ้านหมอหน้าพระลานท่าลานพระพุทธบาทแก่งคอยมวกเหล็กวังม่วงเป็นต้น ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ส่วนสระบุรีเคเบิลทีวีจะเริ่มแพร่ภาพออกอากาศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีเสาไห้หินกองหนองแค วิหารแดงและแก่งคอย
ของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ซื่อตรง